อ๋อมันติดที่ที่ดินที่เลนน่ะนะมันอยู่ในที่เลนน่ะนะ
พุทธเตามัดเตไว้ใช้มาพอกู้อะเนาะ
อืม
พอหรือยัง
พอละ
แล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่จะพอก็พอไม่พอไม่เป็นไร
จะอยู่นี่ก็ได้ จะอยู่นี่ก็ได้
คือผิวคือผิวมันอยู่เนี่ยเนี่ยครับเนี่ยนี่ผิวผิวผิวมัน
เหรออ๋อนั่นลึกลงไปขนาดนั้นน่ะโอเคโอเคโอเคนี่ขนาดนิดเดียวอะเนาะบ่อเล็กๆนิดเดียว
แต่ที่เรา
อีอีกสามวันผมจะมาขุดที่นี่พี่แตน
อะ กว้างขนาดนี้ได้ไหม
ไม่หอมไม่ถึง
ครับ
อีกสามวันนะผมมาขุดที่นี่มาขุดที่นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาพวกเด็กนี่ไปไปอีแห้ง
ครับ
อีกแห่งหนึ่ง
อืม
นะใช่แน่
สนุอยู่ในคลองหน่อย
แอนเดี๋ยวนี้หอมไหมขนาดนี้
อือหือ
หลบตัวโต
นี่
ทำพอเท่าหนุ่มมือนะ
ห้าสิบเซน
มันคืออะไรครับลุง
โอเคนี่แหละฮะ
มันคือที่ว่าเมื่อกี้ดีบุก
เป็นนิดครับ
ครับ
แต่เราอย่าไปถึงกับคุณตั้งใจมันว่ามันจะเป็นข้อดีข้อแพ้อะไรกันไหนเราก็ยังไม่รู้เราเลย
ครับ ครับครับครับ
แต่ถ้าได้ตรงนั้นก็ก็ราชาเหมือนกันแล้วแหละ
มหาศาล
ราชา
มหาศาล
มาฟาน
มหาศาล
แมวไหม
แน่แน่แน่เสือเสือจีนะท่านนะ
โอ้โหเริ่มดำละ
ดูดู ดูเหรอไอ้หนูเข้ามา
ดำละ
แน่แน่เขาจะเลิกไอ้เนี่ยเดี๋ยวแค่แต่การเทศแน่ๆไง
อ๋อดำปืด
ถ้าลงไปสักแค่นี้ไปแค่นี้
ครับ
เนาะ
ใช่ใช่ อันนี้มันมาข้างหน้าดู
อืม
ชะล้างอะไรที่มันสะสมไว้หน้า
อืม อืมแต่สักแค่นี้นะที่มันนอนอยู่นะ
ค้นหินไปค้นหินไป
อืมตอนนี้เลยได้มาเห็นกันทีนี้แล้วว่าสิ่งดีจะมาเราต้องพูดมามันก็เราโกหกอะไรนี้
อืมใครจะมาโกหกเราเราก็ไม่ได้แล้วทีนี้ใครจะมาพูดไงเราก็ไม่ฟัง
เดี๋ยวผมเอาไปเทสอีกทีนึง
เลี้ยงอีกครับอีกหน่อยนึงขอคุณป้าเลี้ยงอีกหน่อยนึง
ขออีกนิดนึงขออีกสองรอบ
อีกหน่อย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 
ขออีกอีกหน่อยนึง
สองรอบ
บนอีกหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
ปวดเอวแล้ว
เอาเอาเลือดเอา นี่
โอ้ว่า
เจ้าของเลี้ยงเอาละ
ไม่เอา
คุณลุงเลิศนะครับ โอเค
ขออนุญาตเรียกพี่เลิศได้ไหม
ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ วันนี้จบการสาธิตการเลี้ยงแร่ดีบุก ในหมูดองนะครับสวัสดีครับ